มาเดี๋ยวนะหมาไม่แชร์ก่อน ราชินีแห่งบ้าน แชร์
ผ่าน เฮ้ยกี้เป็นตัวจิ้งเหลน
เดี๋ยวนะ <laughs> แชร์แป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> ไม่มีเสียงไหมอ่ะ ฮัลโหล
จิ้งเหลนเต็มเลยดูดิ
โอ้ ได้ยินเสียงอยู่
หลายตัวเลยมีจิ้งเหลน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์สวัสดีค่ะสวัสดีราชินีแห่งบ้านแล้วก็ราชาแห่งบ้านทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านราชินีค่ะวันนี้วันเสาร์ที่11นะคะเดือนอะไรวะ <laughs> เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะคะตรงกับปีปฏิทินอิสลามวันอะไรไม่รู้ไม่ได้อยู่หน้าคอมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ดำน้องดำนะคะน้องดำบอกสวัสดีครับพี่ซี่สวัสดีค่ะน้องดำ <laughs> นี่บอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านราชินีใช่ไหมวันนี้ราชินีไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะวันนี้ราชินีอยู่ที่รีสอร์ท นี่เห็นลูกว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
คือเรื่องราวสวัสดีค่ะมาชมวิวด้วยคนยินดีเลยค่ะคุณหมอ
เห็นลูกว่ายน้ำให้ว่ายน้ำด้วยสักหน่อย
คุณหมอยุ้ยนะคะฉัตรนภานี่ตอนนี้ค่ะอยู่ใน รีสอร์ทชื่อว่า CC Resort ค่ะ C ก็คือเห็นแล้วก็ C อีกอันนึงก็คือเห็นทะเลนี่ออกไหมคะเห็นทะเลรีสอร์ทเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศใครที่ยังไม่เคยมาภาคใต้นะและยังไม่เคยไปเกาะหลีเป๊ะค่ะทะเลที่อยู่ด้านหลังดูตรงนี้ใช่ไหมคะทะเลที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นทะเลอันดามันนะ
เพราะอย่างนี้แหละ
แล้วมันก็กำลังเป็นท่าเรือที่จะไปเกาะหลีเป๊ะแล้วก็ตรงนี้รีสอร์ทเนี่ยค่ะมันก็อยู่
ก็ที่ขับไป
ตรงใกล้ๆกับท่าเรือเลยถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะไปเกาะหลีเป๊ะนะก็คือมาพักที่รีสอร์ทนี้ได้ก่อน1คืนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าลงเรือเพื่อจะไปเกาะหลีเป๊ะได้เลยเช่นเดียวกันนะคะจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะคือ ภารกิจของคุณแม่ราชินีคุณลูกแล้วก็คุณพ่อเนี่ยต้องไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มค่ะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยบังเชษนะคะคุณสามีเนี่ยเขา มีบ้านเลขที่อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะใช่ไหมคะก็เลยได้โควต้าของการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยที่เกาะหลีเป๊ะแล้วทีนี้ค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ก็มีเรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้นนะไม่มีอะไรบังเอิญใช่ไหมคะในโลกนี้มีอะไรที่แบบว่ามันเจาะจงแล้วมันก็ชัดเจนทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยการกำหนดของพระเจ้าอยู่แล้วแล้วทีนี้มันก็เกิดเหตุบังเอิญคือลูกสาวเรานะคะเขาเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเพราะคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวไปนอนก่อนหลีเป๊ะใช่ไหมคะคุณพ่อกับคุณแม่ไปฉีดวัคซีนด้วยทีนี้ค่ะเรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นพอไม่ได้ไปลูกสาวก็ร้องไห้ ลูกสาวบอกว่ามามีหนูจัดกระเป๋าแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ไปแล้วจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวอัลเลาะห์จะให้สิ่งที่ดีกว่าเสมอแล้วลูกบอกว่าดีกว่ายังไงอ่ะไม่เข้าใจเลยว่าดีกว่ายังไงอะไรอย่างงี้นึกออกไหมคะคือไอตอนที่ว่าจองโรงแรมที่เกาะหลีเป๊ะคือเกาะหลีเป๊ะเขาปิดเกาะนะเพื่อนๆเขาปิดเกาะไม่สามารถให้ใครก็ได้ไปเที่ยวได้อันนี้เราไปเพราะว่าเราเคยเป็นผู้ประกอบการก็คือเรายังดำเนินธุรกิจอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถแบบขึ้นลงอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถไปได้ทีเนี้ยโรงแรมที่เขาเปิดเป็นสระว่ายน้ำที่เกาะหลีเป๊ะมันไม่มีไงถ้าเกิดว่าลูกไปอ่ะยังไงลูกก็แค่เล่นน้ำทะเลได้อย่างเดียวนึกออกไหมคะทีนี้หม่ามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอ่ะอัลเลาะห์จะให้สิ่งที่ดีกว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วลูกก็ไม่เข้าใจ
จะจำผม
<laughs> ลูกก็ไม่เข้าใจว่ามันจะดีกว่ายังไงอะไรเงี้ยร้องไห้ค่ะคุณเพื่อนขาคุณเพื่อนราชินีขาร้องไห้ร้องไห้ใช่ไหมคะแล้วพอร้องไห้ทีนี้หม่ามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกับดาดาก่อนว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คืองั้นก็จองโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆเลยก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะที่มีทั้งใกล้ทะเลด้วย <laughs> ทั้งใกล้ทะเลด้วยแล้วก็ทั้งอะไรนะทั้งมีสระว่ายน้ำด้วยชอบไหมคะ
มามิพูดหนูไม่ได้ร้องพี่กินร้องคนเดียว
น้องมินกิดร้องคนเดียวพี่ไม่ได้ร้องด้วยนะคะวันนี้เอามาเข้าเรื่องกันหน่อยแล้วกันนะคะ เรื่องของวันนี้ซี่จะมีหัวข้อที่ว่าทำงานแบบนี้สิทำแบบนี้สิรวยแน่นอนเกี่ยวกับการทำงานค่ะเพื่อนๆวันก่อนอ่ะก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่แล้วซี่น่ะอยาก ออกชวนบางเชษเขาไลฟ์เสร็จใช่ไหมคะในห้องเรียนแล้วก็หน้าเพจอะไรเสร็จเรียบร้อยซี่ก็เลยบอกบางเชษว่างั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันหน่อยอะไรเงี้ยก็ออกไปซื้อของกินพอออกไปซื้อของกินปุ๊บอะค่ะมันเจอร้านร้านนึงเป็นร้านขายทุเรียน <laughs> ร้านขายทุเรียนแล้วก็ทีเนี้ยแบบว่าบอกบางเชษว่าจอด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 อยากจะซื้อทุเรียนเพราะว่าเห็นแบบคนเยอะมากคนเยอะมากเลยหน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็ว่าเฮ้ยสงสัยมันต้องอร่อยแน่เลยอะไรเงี้ยคนหน้าเคยไปซื้อครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนเนี้ยที่เคยไปซื้ออ่ะแบบคนไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็เขาไม่ได้กั้นซีนอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆว่าเขาเอาพลาสติกกั้นหน้าร้านอ่ะนึกออกไหมคะเพราะว่าเขากลัวว่าลูกค้าไปอ่ะแล้วมันจะเจอโควิดไงอะไรเงี้ยคนข้างในก็คืออยู่ข้างในไปแล้วเอาพลาสติกซีลทีนี้พอเราไปจอดปุ๊บบางเชษก็อยู่ในรถใช่ไหมคะตรวจการบ้านนักเรียนซี่ก็ลงไปเลย
เฮ้ย
<laughs> พอลงไปปุ๊บซี่ก็บอกว่าพี่คะเอาทุเรียน2ลูก พี่คะเอาทุเรียน2ลูกเขาก็ถามว่าไม่ขายครับเขาก็บอกว่า มีรหัสไหมเราก็เลยว่าไม่มีรหัสค่ะ <laughs> รหัสอะไรเอ่ยเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Messenger หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็บอกว่ารหัสไงรหัสที่ว่า CF มาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่มีไม่มีแล้วเขาบอกว่าไม่ขายซี่บอกว่าไม่มีไงพอบอกไม่มีปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าไม่ขายอ้าวทำไมไม่ขายล่ะเขาก็บอกว่า ร้านเนี้ยเป็นร้านทุเรียนที่การันตีเนื้อหมายความว่าการันตีเนื้อทุเรียนค่ะถ้าเกิดว่าเอาออกจากร้านไปแล้วคุณภาพไม่ได้เขาจะรับเคลมให้แต่ต้องซื้อจากร้านนี้เท่านั้นและต้องซื้อจากการที่เรา CF มาจาก Facebook มาก่อน <laughs> ซิว่ามีแบงค์พันก็ซื้อไม่ได้อะค่ะนึกออกไหมแล้วเราต้องทำยังไงอะลองทำยังไงล่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้คือให้ไป CF ก่อนใน Facebook ค้นหาชื่อร้านใน Facebook เอ้ยคนต่อแถวเป็นร้อยเลย <laughs> เป็นร้อยเลย10 กว่าคนแล้วก็ต่อแถวเอ้ยเราก็ต้องไปต่อแถวเขาแต่ว่าเราซื้อสดก็ไม่ได้เลยนะบอกว่าไม่ต้องแกะเขาก็ไม่ให้ด้วยนะเจ้าชายเอาอะไรคะ ชายเอานม แล้วทีนี้ก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าจะซื้อหน้าร้านเนี่ยพ่อค้าไม่ขายขายกิโลละ180เอาไหมบอกว่าเอาค่ะเขาบอกว่าเอาก็ไม่ขายอีกเอ้าทำไมลีลาจังวะพ่อค้า เหลือ140อย่างเงี้ย140ก็ไม่เอาอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เข้าใจว่าคืออะไรเขาก็บอกว่าจริงๆมันมีกติกาของร้านทำตามพ่อค้าเถอะสักนิดเถอะนะอะไรเงี้ยก็บอกมาไม่เป็นไรพ่อสามีเรารอได้ <laughs> เราก็เลยโอเค แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราเข้าไปหน้า Facebook ค่ะ Facebook ของร้านพอเราเข้าไปปุ๊บให้เรากดเช็คอินแล้วให้เราถ่ายรูปร้านและให้เราแชร์ว่าเราอ่ะอยู่หน้าร้านเพื่อที่จะซื้อ ทุเรียนร้านเขาใช่ไหมคะแล้วก็ให้เราแชร์สาธารณะอย่างเงี้ยซี่ก็ทำตามขั้นตอนแล้วทีนี้บอกว่างั้นคนเขารออยู่10คนซี่บอกว่าชั่งให้เลยได้ไหมแล้วก็เอากลับบ้านเลยเดี๋ยวให้สามีแงะให้ก็ได้ไม่ต้องแบบปอกที่ร้านหรอกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแกะที่ร้านเท่านั้นถ้าเกิดว่าทุเรียนซื้อจากร้านนี้ไม่แกะจากร้านนี้นี่คือไม่ขายด้วยนะ ก็ต้องแกะจากร้านนี้สรุปต้องรอคิวอะค่ะประมาณเกือบชั่วโมง <laughs> รอคิวเกือบประมาณชั่วโมงนึงก็คือใครที่ได้คิวที่เขาเป็นคน CF จากตอนที่เขาไลฟ์สดอะก็คือสามารถที่เอารหัสแล้วก็ต่อแถวแล้วก็ซื้อกลับไปได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็ชั่งแล้วตั้งแต่ทีแรกแต่อย่างกรณีเราเนี่ยก็คือพอเราโพสอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็ชั่งแล้วเขาก็ถามว่าเอาทุเรียนแบบไหนชอบแบบเละไปแบบแข็งแบบนิ่มแบบอะไรก็บอกไปอะไรเงี้ยซี่ก็บอกว่าของซี่ขอเป็นแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอะค่ะพ่อค้า <laughs> กรอบนอกนุ่มในอะทำได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าได้อ่ะเดี๋ยวจัดให้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาไม้กายสิทธิ์มาอันนึงใช่ไหมคะ <laughs> เอาไม้กายสิทธิ์อันนึงที่แบบเป็นไม้ก้านยาวๆแล้วก็มันก็มีป้อมๆอยู่ที่ปลายใช่ไหมแล้วก็เคาะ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 ตรงที่ทุเรียนอ่ะหยิบทุเรียนมาอันนึงแล้วก็เคาะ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 แล้วก็วางแล้วก็หยิบทุเรียนมาใหม่แล้วก็เคาะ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 แล้วก็วางอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบ้างกองก้องกองก้องบ้างก็แล้วแต่เสร็จทีนี้เขาก็ได้มา2ลูกตามที่เราต้องการแล้วเขาก็ชั่งพอชั่งปุ๊บอ๋อประมาณ900ค่ะ2ลูกอะไรเงี้ยบอกว่าโอเคได้เลยค่ะ สรุปเป็นกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมพี่เขาบอกว่าใช่กรอบนอกนุ่มในนะงั้นเดี๋ยวพี่ขอเวลาในการผ่าก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ผ่าค่ะแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยเลยแบบสวยงามมากอย่างเหมือนออกจากห้างเลยอ่ะนึกออกไหมแล้วทีนี้เขาก็ซีลเสร็จเรียบร้อยก็จ่ายตังอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สรุปว่าเรารอซื้อทุเรียนมูลค่า900 บาท2ลูกอ่ะในระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมง ทีนี้พอนั่งรถอะค่ะซี่ก็เฮ้ยเราได้แบบว่าได้ mindset อะไรดีๆสำหรับการทำธุรกิจแค่เขาขายทุเรียนเลยแล้วพอสักพักลูกสาวบอกว่าไปซื้อของในตลาดให้หน่อยก็เลยวนกลับไปในตลาดใช่ไหมคะแล้วก็ไปเห็นร้านอื่นที่เขาขายทุเรียนเหมือนกันแต่ของอะเต็มท้ายรถกระบะที่ขายทุเรียนเลยนะของเต็มท้ายรถเลยเพื่อนๆแล้วพอของเต็มท้ายรถไม่พอไม่มีคนไปซื้อ <laughs> ไม่มีคนไปซื้อและแบบคนไปซื้อก็คือบางร้านก็คือน้อยมากบางร้านก็แทบไม่มีคนแล้วเชื่อไหมซี่หันไปเห็นอะไรรู้ไหมคะ หันไปเห็นป้ายราคาทุเรียนมีทั้งหมอนทองมีทั้งชะนีมีทั้งทุเรียนบ้านราคาประมาณ100 บาทมีคือประมาณว่าที่สดๆเลยนะที่เพิ่งตัดมาราคา100ถัดจากนั้นก็คือ80 60จนเห็นราคาที่40 บาทอะนึกออกไหมคะซึ่งไอ้ร้านทุเรียนที่ซี่ไปซื้อเมื่อตะกี้อะ <laughs> ไอ้ร้านทุเรียนเมื่อกี้ที่เพิ่งไปซื้ออะราคาโลร้อยละ180แล้วก็ไม่ขายอีกก็ขาย140 120อะไรประมาณเนี้ยซึ่งถามว่าราคาที่ซี่ซื้อเมื่อตะกี้อะมันเยอะกว่าไอราคาที่แบบว่าเราเห็นตามท้ายรถแล้วก็ไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วทำไมเขาถึงแบบคนส่วนใหญ่ไปซื้อร้านที่แพงกว่านึกออกไหมถ้าเราเทียบราคาเอาพูดถึงแค่ราคานะราคาร้านนู้นอ่ะมันแพงกว่าร้านเรามันถูกกว่าร้านเราแต่ทำไมไม่ค่อยมีคนไปซื้อร้านนู้นคนไปซื้อเยอะกว่าอย่างเงี้ยก็หันไปเอะใจเลยแล้วบอกมังเช่นว่าเฮ้ยราชินีได้มุมมองได้แนวคิดอีกแล้วอะไรเงี้ยว่าอันนี้แหละคืออาชีพที่ราชินีแห่งบ้านอ่ะใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นราชินีแห่งบ้านหรือเป็นราชาแห่งบ้านต้องทำแบบนี้ <laughs> เห็นภาพไหมคะว่าต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้คืออะไรคะให้ใส่ใจรายละเอียด คอนเทนต์คือให้ใส่ใจรายละเอียดในอาชีพที่เราทำไม่เกี่ยวว่าเราจะทำอาชีพอะไรเห็นไหมคะวันนี้มีเพื่อนๆมาดูซี่หลายคนแล้วก็ทำอาชีพก็หลากหลายกันไปใช่ไหมคะเพราะพระเจ้าสร้างให้พวกเราทำอาชีพหลายอาชีพเพื่อเราจะได้ช่วยเหลือกันอย่างคุณหมอฉัตรนภาเป็นหมออย่างเงี้ยแล้วซี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องหมอวันไหนซี่แบบไม่สบายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะลูกเราไม่สบายแล้วแบบต้องถึงขั้นที่ต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยคุณหมอก็ช่วยเราได้อย่างเงี้ยอย่างพี่ดำขับรถอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่ดำบอกว่าพี่ดำขับรถอยู่ แล้วเราไม่มีความรู้ในเรื่องของเส้นทางที่จะไปไหนในโซนกรุงเทพสมมติพี่ดำบอกว่าเฮ้ยพี่ดำรู้พี่ดำก็ช่วยน้องซี่ได้ช่วยบอกได้ว่าเฮ้ยเส้นทางในกรุงเทพนะถ้าเกิดว่ามาจากภาคใต้นะต้องไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะอย่างน้องแซมมี่บอกว่าอยู่ออสเตรเลียแซมมี่บอกว่าอยู่ออสเตรเลียเฮ้ยพี่ไม่เคยไปออสเตรเลียพี่เคยไปแต่นิวซีแลนด์แล้วออสเตรเลียมันยังไงมันมีจิงโจ้ไหมมันอะไรไหมอะไรเงี้ยสามารถอธิบายให้พี่ฟังได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยให้เราใส่ใจในอาชีพที่เราทำอยู่แบบละเอียดแบบประณีตนี่คือ keyword ของวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะร่ำรวยในอาชีพที่เราทำอยู่อะค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนงานเลยก็ได้ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนงานเลยก็ได้เฮ้ยบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เราทำอะมันโอเคอยู่แล้ว แต่เรารู้สึกว่าแต่ทำไมเราไม่ได้รวยขึ้นเลยทำไมเราไม่ได้มีรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้นเลย ประเด็นแรกเราก็ต้องดูก่อนว่างานของเราอ่ะมันเป็นมีเพดานรายได้หรือเปล่าใช่ไหมคะบางทีถ้าเกิดว่าเราทำงานประจำอ่ะมันยังมีเพดานรายได้อยู่ เราก็ค่อยๆหาไป แต่เชื่อไหมถึงแม้จะมีเพดานรายได้อะค่ะ มันจะมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเสมอ อย่างเช่น มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเราเฮ้ยทีแรกเราทำงานประจำอยู่นะ อย่างซี่เคยเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะ
แค่แป๊บเดียว
เราก็ทำงานประจำอยู่แต่เรามี mindset ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนหรือเปล่า เราอยากจะมีอาชีพที่เป็นของตัวเองหรือเปล่า เราอยากที่จะมีชีวิตที่เป็นครอบครัวแล้วเราไม่ต้องอยู่ใต้บังคับใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราสามารถที่จะจินตนาการได้ตั้งแต่แรก ถึงแม้ว่าเราจะอยู่เป็นอาชีพที่เป็นพนักงานประจำแต่สักพักอะค่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆ ส่งเข้ามาให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงอาชีพไปเอง อย่างซี่วันนี้ซี่ยังไม่รู้ไม่คิดไม่ฝันเลยซะด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราจะมีอาชีพเป็นเทรดเดอร์นึกออกไหมคะ เราจะแบบว่าพาลูกเที่ยวที่ไหนก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นสำคัญคือในขณะที่เรากำลังทำอาชีพของเราอยู่ ให้เพื่อนๆทำอาชีพของเราแบบมหัศจรรย์ที่สุด แบบดีที่สุด แบบละเอียดที่สุด แบบประณีตที่สุด แบบใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจแบบไหนใส่ใจแบบหันมามองหน้าตัวเอง <laughs> หันมามองหน้าตัวเองว่าดูซิหน้าของราชินีแห่งบ้าน หน้าของราชาแห่งบ้านเนี่ยการสรรสร้างที่พระเจ้าสร้างให้เราเนี่ยละเอียดไหม เฮ้ยมีวันหนึ่งนะซี่สังเกตลูกชายใช่ไหมคะที่เพิ่งคลอดเนี่ยลูกชายอายุ4 เดือน แล้วบอกว่าเห็นขนคิ้วเขานะ เห็นขนตาเขานะ เห็นตาเขานะ ตาเขาเป็นสีแบบน้ำตาลหน่อยๆ ขนคิ้วเขาแบบเรียงสวยมากอะไรเงี้ย แล้วขนตาเขาก็ยาวเหมือนคุณพ่อเขาเลยอะไรเงี้ย ปากเขาก็แบบปากนิดจมูกหน่อยแล้วแบบเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นถึงมหัศจรรย์ของการสรรสร้างที่พระเจ้าใส่รายละเอียดในการสร้างมนุษย์นึกออกไหมคะเดี๋ยวให้ดูหน้าลูกสาวก็ได้ หน้าลูกสาวเห็นไหมคะ เห็นมหัศจรรย์ของการสรรสร้างไหมว่าแบบสร้างละเอียดมากสร้างประณีตมากแค่มนุษย์อะค่ะเรายังถูกสร้างแบบความละเอียดขนาดนี้เลยแล้วเวลามนุษย์จะไปแบบคล้ายๆว่าเราจะไปส่งต่อความดีเฮ้ยเราทำอาชีพของเราเราก็อยากได้เงินถูกไหมอะแล้วในอาชีพของเราเราใส่ใจรายละเอียดแบบที่พระเจ้าสร้างเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยมีหลายครั้งนะที่ไปแบบซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่แม่ค้าแบบไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่มึง <laughs> ประมาณนั้นแล้วแต่มึงเลยมึงจะหยิบยังไงอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยกับเฮ้ยเราไปอีกร้านนึงอ่ะที่เขาใส่ใจเลยว่า อ๋อน้องนี่โอ้หุ่นดีมากเลยนะคะแต่ว่าพี่ยังไม่แนะนำให้น้องเนี่ยใส่เสื้อสีมืดๆนะพี่ว่าน้องเนี่ยใส่เสื้อสีแป๊ดๆอ่ะจะสวยนะเพราะว่าน้องอ่ะผิวขาวแล้วน้องก็จะเด่นมากเลยถ้าเกิดว่าน้องใส่เสื้อแบบสีประมาณแบบนี้แบบนี้นึกออกไหมคะนอกจากนี้นะคะพี่ยังมองว่าผ้าตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยแล้วน้องก็คลุมผมด้วยน้องเลือกผ้าแบบนี้ดีกว่าค่ะมันจะสบายมันไม่ร้อนแล้วน้องก็ไม่อบอ้าวจะทำให้น้องไม่อารมณ์เสียเห็นภาพไหมนี่คือคนที่แค่เขาขายเสื้อผ้าแล้วเขาใส่ใจรายละเอียดอะในการขายเสื้อผ้าของเขาอะเชื่อไหมเสื้อผ้าร้านนั้นอะที่ซื้อประจำเลยถึงแม้ว่ามันจะแพงกว่าร้านอื่นถึงแม้ว่ามันจะไม่มีของแล้วต้องรอนะเราก็รอ เราก็ต้องรอพี่ธัญพัฒน์บอกว่าน้องน่ารักขอบคุณมากค่ะนึกออกไหมคะนั่นแหละมันเป็นการที่เราต้องใส่ใจอาชีพที่เราทำวันนี้ซิไม่รู้หรอกค่ะว่าเพื่อนๆอ่ะทำอาชีพอะไรอยู่แต่ให้เพื่อนๆกลับไปดูว่าเฮ้ยอาชีพที่เราใส่ใจอยู่อ่ะมันเราใส่ใจระดับไหนใส่ใจถึงขั้นที่ถ้าเกิดเป็นเรามาใช้บริการอ่ะเรารู้สึกโอเคไหม ถ้าเรามาใช้บริการงานที่เราทำอยู่อ่ะเราโอเคหรือเปล่า อันนี้ต้องใส่ใจแบบนี้นะถ้าเราประทับใจถ้าเราปลื้มเฮ้ยแม่ปลื้มอ่ะถ้าเกิดแม่สมมุติว่าแม่ทำอาชีพขายน้ำกะทิเมื่อก่อนขายน้ำกะทิอยู่ที่เกาหลีเป๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเป็นลูกค้าแล้วเราไปซื้อร้านที่เราทำอยู่อ่ะเราจะรู้สึกยังไงถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจกับการบริการของตัวเองไอ้อย่างนั้นอ่ะเราผ่าน <laughs> แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคอ่ะแม่ค้ายังพูดแบบไม่เพราะเลยอย่างเงี้ยหน้าตาก็คือหน้าตาไม่ได้ว่าเพราะว่าถูกกำหนดให้มาแบบหน้าตามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่อารมณ์ที่มันออกมาจากข้างในอ่ะความยิ้มแย้มแจ่มใสการที่พูดจากับลูกค้าอะไรเงี้ยมันโอเคไหมล่ะอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เราบริการไปอ่ะมันโอเคแล้วเราภูมิใจที่เป็นตัวเราบริการแล้วแสดงว่าคนอื่นก็จะชอบเราเหมือนกันนี่หรอไหมคะพอเราจับได้แล้วว่าเฮ้ยเราเป็นพนักงานบัญชีนะเราใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าประมาณนี้นะรับรองเรายังชอบลูกค้าต้องชอบแน่เลยพอถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบถามว่าลูกค้าบอกต่อไหมคะให้คนอื่นมาซื้อน้ำกะทิร้านเราลูกค้าบอกต่อไหมคะให้คนอื่นอ่ะมา ใช้บริการการขับรถของเราลูกค้าบอกต่ออยู่แล้วว่าให้เรามาทำฟันร้านหมอร้านนี้แหละลูกค้าบอกต่ออยู่แล้วว่าเฮ้ยเรามาลง ทำแบบสระว่ายน้ำเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยเขาบริการสระว่ายน้ำดีมากเลยให้เรามาที่ร้านนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเห็นภาพไหมน่าจะเห็นภาพเนาะนั่นแหละพอเรากลับไปราชินีแห่งบ้านก็ต้องกลับไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอาชีพอะไรอยู่เราทำอาชีพ trader แล้วเราใส่ใจรายละเอียดของการเป็น trader ระดับไหนเอ้ยมี checklist ในการเรียนระดับไหนแล้วเราทำเป๊ะตาม checklist หรือเปล่าอันนั้นคือใส่ใจแบบประณีตเฮ้ยถ้าเราทำอาชีพที่เป็นคุณหมอเราใส่ใจระดับไหนที่คุณหมอควรจะเป็นและเป็นคุณหมอที่ใครเจอเราคนนั้นโชคดี ใครเจอราชินีแห่งบ้านคนนั้นโชคดี ใครเจอราชาแห่งบ้านคนนั้นโชคดีที่มีเราเป็นคนให้บริการในอาชีพของเรา เพื่อนๆเห็นภาพไหมคะ มีพี่อยู่ท่านหนึ่งอะค่ะเขาแบบว่าเขาดูราชินีแห่งบ้านอะแล้วเขาก็แบบว่า ส่งข้อความมาทาง Facebook ของเพจราชินีใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องซี่พี่เนี่ยประทับใจมากเลยในสิ่งที่แบบหนูออกมาพูดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซี่ก็ไม่คิดนะว่าใครจะมีคนมาฟัง <laughs> ซี่ก็ทำสนุกสนุกของซี่นั่นแหละ แล้วก็ทีนี้แบบคือเรากะว่าเราทำเนี่ยคือใครมาดูได้แบ่งปันก็แล้วกัน แล้วก็ใครที่แบบที่เป็นลูกเราตอนนี้ลูกเรายังเล็กอยู่เขาก็อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดใช่ไหมคะ วันไหนที่เราตายไปอ่ะแล้วลูกเราอ่ะมาดูวันหลังเอ้ยจะได้เข้าใจอ๋อที่หม่ามี้กำลังสื่อเนี่ยคือแบบนี้แบบนี้นะนี่ออกไหมคะ แต่พอเราได้แชร์ออกไปอะค่ะ มีเพื่อนคนนึงเขาก็ประทับใจแล้วเขาบอกว่าเขากำลังปลดล็อกในชีวิตอยู่เลย ไม่รู้เขาไปฟังคลิปไหนซี่ก็ไม่รู้ด้วย แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันปลดล็อกเลยนะ ที่น้องซี่อธิบายให้พี่ฟังอะไรเงี้ย โดยที่เขาไม่ได้แบบมาคุยกับซี่ส่วนตัวเลยเพิ่งจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ได้ฟังคลิปซี่ฟังไปบ่อยๆ แล้วสุดท้ายคือเขาปลดล็อกได้อะไรเงี้ยซี่ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะว่าอยากให้ราชินีแห่งบ้านน่ะทุก ๆ ท่าน เพราะว่าอย่างที่ซี่บอกไปว่า โลกนี้มันมีแค่สองเพศ เพศชายแล้วก็เพศหญิงเท่านั้น เพศชายเนี่ยก็ น้อยกว่าเพศหญิงซะด้วยซ้ำแล้วในตอนนี้จริงไหม เพศผู้ชายอะค่ะ เดี๋ยวร้อนหน้า <laughs> เพศผู้ชายอะน้อยกว่าเพศหญิงซะแล้วในตอนนี้ค่ะ เพศหญิงอะเยอะกว่า แล้วเพศหญิงถ้าเกิดว่าเป็นราชินีแห่งบ้านที่ไม่ยอดเยี่ยมล่ะ และถ้าเกิดว่าเพศหญิงเป็นราชินีแห่งบ้านที่แบบไม่ได้มีความสุข ไม่ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนในบ้าน ไม่ได้ส่งต่อความสุขให้มันออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ย ลองคิดดูสิว่าบ้านเราโลกเราทุกอย่างมันจะน่าอยู่ไหมอะไรเงี้ย มันไม่น่าอยู่อยู่แล้ว แค่เราจินตนาการเราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ
งั้นลองดูมองกลาง
ซี่ก็เลยอยากเฮ้ยอยากเปิดมุมมองของเฮ้ยการคิดแบบราชินีแห่งบ้านอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วย แป้งมันลึกเท่ากัน
คิดแบบไหน และเอาไปใช้แบบไหน ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ได้ยินดีเลยเอาไปใช้ด้วยกันนะคะ แล้วสุดท้ายให้เรากลับมาทบทวนว่าราชินีแห่งบ้านวันนี้เราอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่ชีวิตที่เราเป็นอยู่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการในชีวิตอะแบบที่เพื่อนๆต้องการอย่างแน่นอน วันนี้เราอาจจะไม่เข้าใจแต่ให้เราทำทุกอย่างเต็มที่สุดความสามารถใส่ใจลงรายละเอียดและประณีตที่สุดทุกๆวันทุกๆวันทำแบบนี้ทุกๆวันแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องการมันจะหาเพื่อนๆเอง มันจะมาหาเพื่อนๆเองแบบที่เพื่อนๆไม่ทันตั้งตัวซะด้วยซ้ำซี่เจอมาแล้วแล้วซี่ก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ วันนี้ฝากไว้สำหรับอาชีพที่ถ้าเราทำแบบนี้เรามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นแน่นอน ให้เรากลับไปทบทวนแล้วเรามาลองมาปรับใช้วันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อย แต่ถ้าทำทุกๆวันน่ะชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนแบบชีวิตราชินีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ลมหายใจซี่จนถึงวินาทีนี้ ขอบคุณสามีที่สนับสนุนงานของราชินีแห่งบ้าน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดซี่มา แล้วก็ขอบคุณตัวซี่เองด้วยราชินีแห่งบ้านอาซินีดาดา ที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฟังตอนนี้แล้วก็มาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ขอ ความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะคะ จากพระเจ้าให้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยขอให้พระเจ้าปัดออกไปจากชีวิตพวกเรานะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ขอให้พระเจ้าส่งเข้ามาแล้วก็ให้พวกเรารับไม่อั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองสุขภาพ การงานอะไรที่ดีแล้วก็ดีเยี่ยมที่สุดขอให้พวกเราได้รับนะคะ วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะไหว้แค่ครั้งเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ